อันยอง สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปดู One Day Vlog with นักเรียนภาษากันค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน Let's go เนื่องจากเราพักที่หอในของมหาวิทยาลัย เราก็เลยสามารถเดินไปเรียนได้ และก็สามารถตื่นสายได้อีกด้วยค่ะ โดยปกติแล้วก่อนไปเรียนเราจะแวะไปทานข้าวที่โรงอาหารก่อน เนื่องจากเรามีเรียนคาบบ่ายทุกวันตั้งแต่จันทร์ถึงศุกร์เลย ซึ่งคาบบ่ายเริ่มเรียนบ่ายโมงครึ่ง เราเลยไปทานข้าวกลางวันประมาณเที่ยงครึ่ง ซึ่งระยะทางจากหอไปโรงอาหารจะใช้เวลาเดินประมาณสามนาที เพราะหอของเราอยู่เกือบข้างหลังสุดเลย แต่ไม่ได้ไกลจากโรงอาหารมาก สามารถเดินไปได้ แต่ถ้าใครไม่ชอบเดินก็อาจจะเหนื่อยหน่อย วันนี้แสงแดดจ้ามาก แต่ว่าอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิ อากาศเลยไม่ร้อนไม่หนาว แต่อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยมาก บางวันฝนก็ตก บางวันอากาศก็หนาว แป๊บเดียวก็เดินมาถึงโรงอาหารแล้ว ลืมบอกไปว่าในโรงอาหารมีร้านสะดวกซื้อด้วยนะ แล้วก็มีร้านปริ้นงานด้วย สะดวกสบายมาก อาหารในทุกมื้อจะมีให้เลือกทานสองอย่าง และมื้อกลางวันวันนี้มี ไก่ทอดผัดซอสเปรี้ยวหวาน และก๋วยเตี๋ยวใส่เห็ด มาลองทายดูกันว่าเราจะเลือกทานเมนูไหน และเราก็เลือกทานก๋วยเตี๋ยวใส่เห็ด มีใครทายถูกกันบ้างไหมเอ่ย ทายไม่ถูกไม่เป็นไรนะ แต่ว่าตอนนี้ขอตัวไปทานข้าวก่อนหิวมากหลังจากทานข้าวเสร็จประมาณบ่ายโมง เราก็เดินไปเรียน ที่มหาวิทยาลัยชุงนัมมีแมวด้วยนะคะทุกคน ดูแมวเสร็จเราก็เดินไปเรียนกันต่อเดินมาประมาณสิบห้านาทีก็เกือบจะใกล้ถึงตึกเรียนของเราแล้วค่ะ เพราะตึกเรียนของเราอยู่ใกล้ประตูหน้ามอจึงต้องใช้ระยะเวลาในการเดิน ถึงแล้วค่ะ ตึกเรียนของเรา เดินเข้าไปในตึกกันค่ะ หลังจากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์ไปยังชั้นเรียนของเรา ห้องเรียนของเราอยู่ที่ชั้นห้า ตอนนี้ก็ถึงแล้วค่ะ แต่ว่ารอลิฟต์เปิดสักครู่ ลิฟต์เปิดแล้วเดินไปห้องเรียนกัน เดินออกมาเลี้ยวซ้ายก็จะเจอห้องเรียนของเราแล้ว ห้องห้าศูนย์หกคือห้องเรียนของเรา ขออนุญาตตัดภาพมาตอนเรียนเลยก็แล้วกันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ต้องนำเสนอ PowerPoint และทบทวนบทเรียนค่ะ โดยหัวข้อในการนำเสนอแต่ละครั้งก็จะแตกต่างกันไป ซึ่งในเทอมนี้เราต้องนำเสนอทั้งหมด สี่ ครั้ง ปกติแล้วถ้าไม่ใช่วันที่นำเสนอหรือวันที่ทบทวนบทเรียน ในคาบเรียนก็จะมีการเรียนไวยากรณ์ การฟัง และการอ่าน รวมถึงการเรียนคำศัพท์ในแต่ละบทอีกด้วยค่ะ แต่บางวันอาจารย์ก็จะให้การบ้านเป็นการเขียนค่ะ หลังจากเพื่อนๆในห้องเรียนนำเสนอ PowerPoint เสร็จกันหมดแล้ว เราก็มาทบทวนบทเรียนกันต่อ ในการทบทวนบทเรียนก็จะทบทวนตั้งแต่คำศัพท์ไปจนถึงไวยากรณ์ในแต่ละบทที่เรียน ตอนนี้คือเหนื่อยสุดๆ เพราะในหนึ่งวันเราเรียนทั้งหมด สี่ ชั่วโมง ตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งถึงห้าโมงยี่สิบ แต่ว่าใน สี่ ชั่วโมงมีเวลาพักเบรกให้ สาม ครั้ง ครั้งละ สิบ นาที จริงๆแล้วมีคาบเรียนตอนเช้าด้วยนะ แต่ว่าคาบเช้าเริ่มเรียนตั้งแต่ เก้าโมงถึงเที่ยงห้าสิบ ซึ่งการเรียนคาบเช้าและคาบบ่ายทางมหาวิทยาลัยจะเป็นฝ่ายจัดให้ โดยที่เราไม่สามารถเปลี่ยนคาบเรียนเองได้ พูดถึงคาบเรียนกันมาเยอะแล้ว เรามาพูดถึงมหาวิทยาลัยกันดีกว่า ที่มหาวิทยาลัยชุงนัมนอกจากจะมีสถาบันสอนภาษาแล้ว ยังมีคณะให้เลือกเรียนอีกเยอะตั้งแต่ปริญญาตรีไปจนถึงปริญญาเอกเลย มีทุนให้นักศึกษาต่างชาติด้วยนะ และยังเป็นสถานที่ถ่ายทำซีรีส์ Lovely Runner อีกด้วย เช่นรูปปั้นม้าตรงนี้ พอเดินมาได้สักพักเราก็ต้องเดินผ่านหอสมุดของมหาวิทยาลัย ช่วงสอบคนจะเยอะมากจนไม่มีที่นั่งอ่านหนังสือ และเนื่องจากเราบ่นมาเยอะแล้ว เดินกันต่อดีกว่า หลังจากเลิกเรียนในทุกๆวันเราก็จะแวะทานมื้อเย็นที่โรงอาหาร เนื่องจากเราใช้พลังงานกับการเรียนและเดินไปเยอะมากนั่นเองค่ะ อีกนิดเดียวก็ใกล้จะเดินถึงโรงอาหารแล้วค่ะ เจอแมวอีกแล้วค่ะทุกคน ขอแวะส่องแป๊บหนึ่งแล้วกัน และในที่สุดเราก็มาถึงโรงอาหารแล้ว เข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า และมื้อเย็นของเราในวันนี้ได้แก่ ซุปเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่น และซุปกระดูกวัว มื้อเย็นวันนี้เราจะทานอะไรดีนะ และเราก็เลือกเป็นซุปเต้าหู้สไตล์ญี่ปุ่น น่าทานสุดๆไปเลย ขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน ลืมบอกไปว่าสำหรับคนที่พักอยู่หอใน สามารถเลือกทานอาหารที่โรงอาหารได้วันละสองมื้อ ซึ่งทานได้ฟรีค่ะ เราก็เลยเลือกทานมื้อกลางวันกับมื้อเย็น ซึ่งสะดวกสบายมาก หลังจากทานมื้อเย็นเสร็จ ก็ได้เวลาเดินกลับหอถึงแล้วหอพักของเราตึกสองนั่นเอง พอเดินมาถึงข้างหลังเราก็เจอแมวอีกแล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นประจำหอเราเลย เจอบ่อยมากๆที่นี่ถ้าไม่มีคีย์การ์ดจะเข้าหรือออกหอพักไม่ได้ค่ะ ต้องพกคีย์การ์ดติดตัวตลอดเวลาเลย มาเดินขึ้นบันไดกันดีกว่า เพราะห้องของเราอยู่ชั้นสอง แต่ว่าถ้าห้องใครอยู่ชั้นสามขึ้นไปก็สามารถใช้ลิฟต์ได้ค่ะ ใกล้ถึงห้องของเราแล้ว นี่ไงห้องของเรา สองหนึ่งสี่ กดรหัสเสร็จแล้วก็เข้าห้องกันเลยและเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย